ช็อตละ20เท่า
ได้ทีเดียวเลยพอเลย ทีเดียวครบเลย 5
ก่อนจะเริ่มพิธีการนะคะขออนุญาตบอกลำดับขั้นตอนในการในวันนี้นะคะ ช่วงแรกนะคะเราจะ เชิญท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีนะคะเข้าถวายธูปแพเทียนแพ หลังจากถวายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีเชิญท่านผู้บังคับการ กล่าวรายงานนะคะหลังจากกล่าวรายงานเสร็จแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปลัดสุวัฒนวัฒนคุณนะคะกล่าวสำนวนดีคาถาให้กำลังใจ ผู้ปฏิบัติงาน เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเชิญเจ้าหน้าที่ประจำจุดทุกจุดจากนั้นเราก็มอบของเสร็จปุ๊บเรียนเชิญทุกท่านถ่ายรูปร่วมกันนะคะกำหนดการ เป็นไปตามนี้นะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ขอ กราบเรียนเชิญพลตำรวจตรีชัยรบ จุนวัฒน์เข้าถวายธูปเทียนแพ เพื่อสักการะแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปลัดสุวัฒนรัตนคุณเจ้าอาวาสวัดจันทารามท่าซุงขอกราบเรียนเชิญค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปลัดสุวัฒนรัตนคุณเจ้าอาวาสวัดจันทารามท่าซุงพร้อมด้วยคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์หลวงพ่อพระราชพรหมยาน เรียนท่านสอนจักรชัยชูวาพิทักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี พลตำรวจตรีชัยรบจุลวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรในสังกัดทั้ง 11 โรงพักประธานหอการค้าจังหวัดอุทัยธานี ท่านนายอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีท่านขนส่งจังหวัดอุทัยธานีผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอุทัยธานีและผู้เข้าร่วมงานทุกท่านค่ะ เนื่องด้วยช่วงนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์ได้กำหนดให้มีวันหยุดในช่วงเทศกาลนี้ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2568 ซึ่งถือว่าเป็น 7 วันอันตรายสำหรับประชาชนที่เดินทางกลับบ้าน หน่วยงานราชการหลายหน่วยงานได้มีการจัดตั้งจุดตรวจและศูนย์อำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับบ้าน ในการนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปลัดสุวัฒนรัตนคุณจึงได้มีดำริที่จะสนับสนุนอาหารแห้งน้ำดื่มและเครื่องอุปโภคบริโภคอื่นๆให้กับเจ้าหน้าที่และพนักงานจนถึงประชาชนที่เดินทางกลับบ้านให้ได้รับความสะดวกนี้และเดินทางถึงบ้านอย่างปลอดภัย รวมทั้งหมด 21 จุดบริการดังนี้ 1. ตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี 2. กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี 3. สภ.เมืองอุทัยธานี 4. สภ.หนองขาหย่าง 5. สภ.หนองฉาง 6. สภ.ทับทัน 7. สภ.บ้านไร่ 8. สภ.ลานสาง 9. สภ.ห้วยคด 10. สภ.สว่างอารมณ์ 11. สภ.เขาบางแก่ 12. สภ.เมืองกาลุง 13. สภ.ตลุกดู 14. สถานีขนส่งจังหวัดอุทัยธานี 15. สำนักงานขนส่งจังหวัดอุทัยธานี 16. จุดตรวจวัดยาง 17. จุดตรวจศูนย์จราจร 18. จุดบริการองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำซึม 19. จุดตรวจแม่เปิง 20. สภ.แม่เปิง และ 21 จุดบริการวิทยาลัยเทคนิคอุทัยธานี รวมเป็นมูลค่าที่ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปลัดสุวัฒนรัตนคุณให้ความเมตตาสงเคราะห์กับหน่วยงานทั้งสิ้นเป็นจำนวนเงิน 234,750 บาทถ้วน เพื่อให้พิธีการในครั้งนี้เป็นไปตามดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปลัดสุวัฒนรัตนคุณ จึงขอเรียนเชิญ พลตำรวจตรีชัยรบจุนวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์และกล่าวขอบคุณขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปลัดสุวัฒน์รัตนคุณท่านเจ้าอาวาสวัดจันทาราม พร้อมคณะสงฆ์ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีครับท่านสอนจักรชัยสุวรรณพิทักษ์ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานขนส่งจังหวัดอุทัยธานีท่านประธานสภาหอการค้าจังหวัดอุทัยธานีครับท่านนายอำเภอเมืองอุทัยธานีท่านรองผู้กำกับผู้กำกับและ ผู้แทน จากหน่วยงาน ที่มาร่วมในวันนี้ครับ กับผมพลตำรวจตรีชัยโรจน์ จิตวัฒน์ ขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดเป็นอย่างสูงครับที่ได้ กรุณา มอบข้าวสารอาหารแห้งรวมทั้งสิ่ง อันทละน้อยในเรื่องของการนำไปให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในจุดตรวจจุดสกัดในเทศกาลสงกรานต์ในครั้งนี้ซึ่งในเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้ครับวันที่ 11 เมษายน ตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาครับจนถึงวันที่ 17 เมษายน เวลา 24 นาฬิการวมทั้งหมด7เป็น 7 วันซึ่งใน 7 วันนี้ ทางการก็เรียกว่า 7 วันอันตราย อันตรายตรงไหนตรงที่ว่า พี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนครับอาจจะ มีความ ประมาทหรือว่าไม่ได้ใช้ความระมัดระวังเพียงพอนะครับอาจจะง่วงหรือบางครั้งอาจจะดื่มสุราหรือขับรถเร็วครับอาจจะเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุทำให้เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตได้ จึงเรียกว่าเป็น 7 วันอันตรายซึ่งในจุดนี้ทางผู้บัญชาครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมทั้ง ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับทางฝ่ายปกครอง ครับทางจังหวัดอุทัยธานีก็ได้เล็งเห็นความสำคัญและได้มีการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดมีถึง 21 จุด ในจุดนี้ครับเป็นการบูรณาการกำลังร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้า ฝ่ายปกครองครับเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครรวมทั้ง หน่วยงานสาธารณสุข ซึ่งออกปฏิบัติการตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ในการดำเนินการครั้งนี้ เราก็ มีในเรื่องของ งบประมาณ รวมทั้ง เบี้ยเลี้ยงซึ่ง ก็จะได้แจกจ่ายออกไปตามหน่วยงานซึ่ง ถ้าได้ปฏิบัติจริงๆแล้วก็ไม่เพียงพอครับซึ่ง ต้องกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณา มีนโยบายแล้วก็ได้จัดข้าวสารอาหารแห้ง มาให้กับ พวกเราตำรวจและเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนซึ่งได้รับการสนับสนุนจากท่านประธานสภาหอการค้าจังหวัดอุทัยธานีครับท่านที่ปรึกษา Watthasung ครับได้ติดตามทวงถามว่าขอมาหรือยังปีนี้จะพอรับหรือเปล่าครับก็เป็นต้องกราบขอบคุณในความเป็นห่วงต้องกราบขอบพระคุณท่านเจ้าวาดด้วยเพราะว่าปีนี้เราก็ยังต้อง กราบ นมัสการด้วยความขอบคุณจริงๆครับที่ท่านเป็นห่วงพวกเราแล้วก็ได้ทวงถาม ในครั้งนี้ครับผมก็ในนามของตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีครับในนามของเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนขอกราบ ขอบพระคุณท่านเจ้าวาดและท่านคณะสงฆ์ Watthasung เป็นอย่างสูงครับที่ได้กรุณามอบข้าวสารอาหารแห้งในวันนี้และก็ผมจะนำ ทาง หน่วยต่างๆก็จะรับจากนี้ไปโดยตรงก็จะนำไป ดำเนินการให้เป็นตามวัตถุประสงค์ของหลวงพ่อทุกประการแล้วก็จะทำงานให้เกิดประโยชน์ประสิทธิภาพให้กับ พี่น้องประชาชนต่อไปครับกราบขอบพระคุณครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีนะคะลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปลัดสุวัฒนะรัตนคุณกล่าวสมโภชนียคาถาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทั้ง 21 หน่วยงานขอกราบอาราธนาค่ะ
นมัสการหลวงพ่อพระราชทอง แล้วก็ขอเจริญพร ท่านผู้บังคับการผู้ว่าพิทักษ์รองผู้ว่าจังหวัดอุทัยธานีที่วันนี้ได้รับเมตตา เป็นประธานร่วมในการแจกของนี้แล้วก็ พลตำรวจตรีชัยรบ จุลวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจ ภูธรจังหวัดอุทัยธานี พลตำรวจเอกประเสริฐบัวขาวรองผู้บังคับการ จังหวัดอุทัยธานีและประธานหอการค้า หลวงพ่อชลอโมลี และผู้กำกับการตำรวจทุกสถานี ทั้ง 11 สถานี ประธาน ขนส่งจังหวัดอุทัยธานี นายวิวัฒน์ชูแก้ว แล้วก็เรือตรี วิทยาแก้ววิกร นายอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิค ที่วันนี้ได้เดินทางมาณสถานที่นี้คือณศาลาสี่ไร่ ของ Watthasung วันนี้ก็เป็น อีกโอกาสหนึ่ง ที่ทางคณะศิษย์ของ Watthasung นั้นได้ มีโอกาส ได้ร่วมงานกับทางจังหวัด เพราะการทำงานนั้นของเจ้าหน้าที่ในช่วงเทศกาลนั้นก็จะเป็นภาระ ที่หนัก การทำงานก็ต้องดูแลกันทั้งวันทั้งคืน ก็ต้องผลัดเวรกันอยู่ตลอดเวลา การทำงานก็ต้อง อาศัย ความเสียสละเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นการทำงานในช่วงเทศกาลนั้นก็ จะว่ายากลำบากก็ยากลำบากอยู่ เพราะ ประชาชนนั้นเดินทางกลับบ้านเป็นจำนวนมาก บางคนก็อยากจะกลับไปถึงบ้าน โดยสวัสดิภาพทุกประการ แต่ใน บางครั้ง อาจจะด้วยความรีบร้อนหรือความรีบเร่งหรือว่า อาจจะ เดินทางเหนื่อยล้า ถ้าไม่มีจุดตรวจ ไว้เลย การเดินทางก็จะอันตรายมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นการที่เราจังหวัดอุทัยได้ตั้งจุดตรวจ ทั้ง 21 จุดนี้เป็นการช่วยบรรเทา อุบัติเหตุให้แก่ผู้เดินทางได้เป็นอย่างดี และทุกๆจังหวัดเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นภาระหน้าที่ ที่ต้องดูแลประชาชนเพื่อ ส่ง ประชาชนนั้นให้ไปกลับ บ้านไปฉลองเทศกาลสงกรานต์อย่างมีความสุข เมื่อประชาชน ต้องการมีความสุข ก็ทางเจ้าหน้าที่ อาจจะมีความ ทุกข์บ้างต้องดูแลเนาะแต่ก็ เมื่อเห็นชาวบ้าน กลับไปบ้านอย่างมีความสุขไปพบกับญาติพี่น้องพบกับพ่อแม่ อันนี้คือภาระหน้าที่ที่เราส่ง ให้แก่ชาวบ้านนั้นได้ไปมีความสุข ก็ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่ง ในการที่เราช่วยกันดูแลเพื่อความ ร่มเย็นเป็นสุข ของประชาชน ก็ต้องขออนุโมทนา กับ ท่านสจชัย ชูวพิพัฒน์รองผู้ว่าวันนี้ได้มา เป็นประธานให้เพื่อในการ เป็นขวัญกำลังใจ ให้แก่คณะตำรวจทุกท่านด้วย และก็พลอากาศตรี ไตรภพ จุลวัฒน์ ท่านก็ได้เมตตาเดินทางมาด้วยตัวเอง เพื่อมารับ การเอาของแจกในการครั้งนี้และท่าน ผู้กำกับการตำรวจทุกสถานีก็ต้องขออนุโมทนา กับทุกท่านทุกคน ก็ในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นั้นอาจจะมีอุปสรรคบ้าง แม้จะมีอุปสรรค แต่ก็ไม่สามารถที่จะ ผ่านพวกเราไปได้ก็ขอให้การทำงาน ในเทศกาลสงกรานต์ ปีใหม่ของไทยใน ช่วงเขตอันตรายของเดือนเมษายนระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2568 นี้ ขอให้การทำงานของทุกๆท่านนั้น ทำงานด้วยความราบรื่นประสบความสำเร็จในการทำงาน และขอให้ปลอดภัยทุกอย่าง ขอให้ส่งประชาชนที่กลับบ้าน เดินทางไปฉลองเทศกาลสงกรานต์หรือฉลองปีใหม่ ด้วย ความเรียบร้อยทุกอย่าง ก็ขอบารมีพระพรหมเทวดาครูบาอาจารย์ มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ปานพระเดชหลวงพ่อพระปัญญาหลวงพ่อพระมหาโกศล ขอได้โปรดคุ้มครองปกป้องรักษาเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคน และประชาชนทุกท่าน ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกประการทั้งไปและกลับ และขอให้ เที่ยวเทศกาลปีใหม่หรือว่าสงกรานต์อย่างมีความสุข ขอให้ ต้อง ขออนุโมทนากับเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนทุกภาคส่วน ที่ได้ช่วยกันดูแลประชาชน เพื่อให้ความปลอดภัยให้ความเรียบร้อย ส่งประชาชนถึงบ้านโดยสวัสดิภาพทุกประการก็ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแก่ครอบครัวแก่ ทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ด้วยเถิด
ไม่จะเดินดูบ้าง
ขอกราบ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปรสวัฒนรัตนคุณค่ะขอบพระคุณค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญผู้แทนแต่ละหน่วยนะคะเข้าประจำจุดนะคะ
ทำไมทำจุดแล้ว
ขอเรียนเชิญค่ะ กราบ อาราธนา พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูปรสวัฒนรัตนคุณเข้ามอบท่านรองผู้ว่าท่านรองสจชัยชีวาพิทักษ์ท่านประธานหอการค้าท่านนายอำเภอคลองอุทัยธานีร่วมมอบของให้ เจ้าหน้าที่แต่ละจุดค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ เรามอบทีละจุดนะคะเดี๋ยวเรียกตามจุดแล้วขอถ่ายรูปด้วยค่ะจุดแรกค่ะ ตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับ เอาแค่ที่นี้กับไทย ทั้งหมด ธรรมภาพก็ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
จุดที่2ค่ะกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ขอบคุณครับ มองกล้องครับ หนึ่ง มองกล้องครับ ขออนุญาตครับ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ ต่อไปครับ
จุดที่3ค่ะสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอุทัยธานีค่ะ
ขออนุญาตครับมองกล้องครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
จุดที่4ค่ะสถานีตำรวจภูธรหนองหายางค่ะ
กล้องครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
จุดที่5ค่ะสถานีตำรวจภูธรหนองฉางค่ะ
ยิ่งไปเลย มองกล้องครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
จุดที่6ค่ะสถานีตำรวจภูธรทับทันค่ะ
พออยู่นู่น ทับทัน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามขอบคุณครับ
จุดที่7ค่ะสถานีตำรวจภูธรบ้านไร่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ้านไร่ ขออนุญาตครับ มองกล้องครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
จุดที่8สถานีตำรวจภูธรลานสักค่ะ
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
จุดที่9สถานีตำรวจภูธรห้วยคดค่ะ
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ลงรับ
จุดที่10สถานีตำรวจภูธรสว่างอารมณ์ค่ะ
แชะหนึ่ง10ภาพแชะหนึ่ง10ภาพ มองกล้องครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
จุดที่ 11 สถานีตำรวจภูธรเขาบางแกลบค่ะ
มองกล้องครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
จุดที่ 12 สถานีตำรวจภูธรเมืองกาลุงค่ะ
ยิ้มไม่ทันเลย ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ หนึ่งสองสามมองกล้องครับ เรียบร้อยครับ
จุดที่ 13 สถานีตำรวจภูธรตลุกดู่ค่ะ
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
จุดที่ 14 สถานีขนส่งจังหวัดอุทัยธานีค่ะ จุดที่ 16 จุดตรวจวัดยางค่ะ
ครับยาง ขออนุญาตนะครับ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
จุดที่ 17 จุดตรวจศูนย์จราจรค่ะ
ศูนย์จราจร มือถือถ่ายไว้ก่อน มือถือถ่ายไว้ก่อน ยากนะครับ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
จุดต่อไป จุดบริการวิทยาลัยเทคนิคอุทัยธานีค่ะ
อนุญาตครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ต่อไปสำนักงานขนส่งจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
อนุญาตครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
สถานี จุดต่อไปสถานีขนส่งอุทัยธานีค่ะ จุดตรวจแม่เปิลค่ะ
มองกล้องครับ หนึ่งสองสาม
สถานีตำรวจภูธรแม่เปิลค่ะ
1 2 3ขอบคุณครับ
ครบทั้ง 21 จุดแล้วนะคะอ๋อจุดบริการ
น้ำซึม
องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำซึมค่ะขอประทานโทษ จุดสุดท้ายนะคะ
ขออนุญาตครับ1 2 3
ครบ 21 จุดแล้วนะคะเรียนเชิญทุกท่านร่วมถ่ายรูปหมู่ร่วมกันค่ะเรียนเชิญข้างหน้าเลยนะคะ
ขอบคุณครับ